เกษตรกรชาวไทยสามารถปรับเปลี่ยนการปลูกพืชให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และพื้นที่ได้ และตัวอย่างที่เรามาพบกันในวิดีโอนี้คือเกษตรกรที่ปรับเปลี่ยนการปลูกข้าวเป็นมะเขือเปราะ
ค่ะขอสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางศรีไพรดีประสิทธิ์ อยู่หมู่สี่ บ้านห้วยน้อย ตำบลมหาชัย อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร มีอาชีพทำนาและทำมะเขือเปราะ เดิมมีอาชีพทำนา ประสบปัญหา ดึงน้ำไม่อยู่ เพราะแปลงเป็นดินทราย ต้นทุนสูง ได้ผลผลิตน้อย ไม่เท่าที่ควร แล้วก็ทำมานานมาก ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปยังไง ก็มีแต่เสมอตัวกับขาดทุน แล้วก็เลยได้ปรับเปลี่ยนมาทำเป็นมะเขือเปราะ คือตอนแรกอยากปรับเปลี่ยนก็เลยไม่รู้จะไปปรึกษาใครก็เลยไปปรึกษากับกับเกษตรอำเภอ ก็เลยได้คำแนะนำมาจากเกษตรอำเภอ ก็เลยได้ปรับเปลี่ยนมาจนถึงทุกวันนี้ ทางเกษตรได้ลงพื้นที่มา ก็ได้เป็นโครงการ Agri Map ก็เลยได้เข้ารับอบรมจากโครงการนี้ และได้มีการสนับสนุน เป็นปัจจัยบางอย่างที่เอามาลงทำแปลงมะเขือ ก็ยังได้ลองผิดลองถูกมาเป็นสักระยะหนึ่งเพราะว่าเราไม่เคยทำเพราะว่าโรคแมลงก็เยอะเราก็ยังยังไม่รู้ว่าตัวนี้ควรจะใช้กับยาตัวไหน ก็เลยได้ไปปรึกษากับทางเกษตรอำเภอไทรงาม ทางเกษตรอำเภอไทรงามก็ได้มีคำแนะนำให้
และทางสำนักงานเกษตรอำเภอไทรงาม ก็ได้ลงสำรวจติดตามคอยให้คำแนะนำคำปรึกษา ในด้านการผลิต การตลาด และการป้องกันกำจัดโรคและแมลง โดยส่งเสริมให้เกษตรกรใช้สารชีวพันธุ์หรือว่าสารสกัดจากพืชในการป้องกันกำจัดแมลง
เราทำนาปีนึงทำสองครั้ง ต้นทุนจะอยู่ที่ เจ็ดพันถึงแปดพัน บาท เราจะมีกำไร อยู่ประมาณ สามพัน บาทต่อปี พอเราได้เปลี่ยนจากข้าวมาทำมะเขือ ต้นทุนการผลิตของมะเขืออยู่ที่ ประมาณ สองหมื่น กว่าๆต่อหนึ่งปี เราก็ได้ผลผลิตจากการทำมะเขือ คิดแล้วต่อปีเราก็มีกำไรอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเหมือนกัน ก็คิดว่าเป็นผลผลิตที่เราพึงพอใจที่เราเราได้ทำมะเขือ ก็ต้องขอขอบคุณทางเกษตรอำเภอไทรงาม และเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร ที่ได้เข้ามาให้คำปรึกษาและสนับสนุนโครงการดีๆ ที่ทำให้เรามีรายได้ที่ดีเข้ามาในครอบครัวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้